โครงการจัดสร้างสถานปฏิบัติธรรมสมเด็จพระสังฆราช อัมพระมหาเถระ เนื่องในวาระพิเศษแห่งการเฉลิมฉลองพระอาราม Wat Rajabopit Sathitmahasimaram ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี และฉลองพระชนมายุครบ แปด รอบ พระนักษัตริย์แห่งเจ้าพระคุณ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ อัมพระมหาเถระ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เจ้าอาวาส Wat Rajabopit Sathitmahasimaram รวมถึงเฉลิมพระเกียรติ บูรพมหากษัตริย์ และอดีตสมเด็จพระสังฆราชแห่งสำนักวัดราชบพิตร จึงดำริที่จะสร้างถาวรวัตถุขึ้นใหม่ เป็นสถานปฏิบัติธรรมไว้ในพระบวรพุทธศาสนา เพื่อให้พุทธศาสนิกชน น้อมนำคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปปฏิบัติบูชา กอบกับวัดราชบพิตรได้รับการถวายที่ดินแห่งใหม่ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี จากนายนิติพัฒน์นันทนวัฒน์ นางธัญรัตน์นันทนวัฒน์และครอบครัวนั้น จึงมีความคิดที่จะสร้างสถานปฏิบัติธรรมแห่งใหม่นี้ขึ้น โดยตั้งใจให้สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้เป็นพื้นที่สำหรับการปฏิบัติศาสนกิจของพระภิกษุและสามเณร รวมถึงอุบาสกอุบาสิกาทั่วไปในพื้นที่ร่มรื่นและเหมาะสมต่อการเจริญจิตภาวนา และยังหวังให้ที่แห่งนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนาสำหรับพุทธศาสนิกชนทั่วไป โดยได้อัญเชิญพระนามเจ้าพระคุณ สมเด็จพระสังฆราช มาขนานเป็นชื่อสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ว่า สถานปฏิบัติธรรมสมเด็จพระสังฆราช อัมพระมหาเถระ และเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช ได้เสด็จไปทรงวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา สถานปฏิบัติธรรมสมเด็จพระสังฆราช อัมพระมหาเถระแห่งนี้ ออกแบบอย่างศิลปกรรมไทยประยุกต์ เรียบง่าย เน้นประโยชน์ใช้สอย ดูแลรักษาง่าย และเป็นสถานที่ร่มรื่น เหมาะแก่การเจริญจิตภาวนา แบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วนดังนี้ หนึ่ง ส่วนที่เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม ส่วนนี้ประกอบไปด้วย อาคารแรก อาคารประธานเป็นวิหารจำนวนหนึ่งหลัง พื้นที่ขนาด สองร้อย ตารางเมตร รองรับคนได้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ คน ออกแบบสอดคล้องกับพระอุโบสถและพระวิหารวัดราชบพิตร แต่ลดทอนรายละเอียดลงเพื่อให้ง่ายต่อการดูแลรักษา ซุ้มประตูทางเข้าเป็นซุ้มโค้ง เหนือประตูเป็นหน้าต่างกระจก ประดับอักษรพระนามย่อ ออป ด้านในประดิษฐานพระพุทธอังคีรสจำลอง จำลองมาจากพระประธานในพระอุโบสถของวัดราชบพิตร ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง ยี่สิบสี่ ล้านบาท อาคารที่สอง ศาลาปฏิบัติธรรมขนาด หนึ่งพัน ตารางเมตร รองรับคนได้ หกร้อย คน ลักษณะเป็นอาคารโถงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีระเบียงล้อมรอบ ภายในเป็นเพดานโค้ง ประดิษฐานหลวงพ่อนาคจำลอง จำลองมาจากพระประธานในพระเจดีย์ของ Wat Rajabopit ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง สามสิบ ล้านบาท และสุดท้ายในส่วนนี้ คือหมู่อาคารอเนกประสงค์ ประกอบไปด้วยอาคารโถงหลังคาสูงตั้งอยู่กึ่งกลาง ล้อมรอบด้วยอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กอีกสี่หลัง แบ่งเป็น ห้องรับรองสี่หลัง ห้องครัวหนึ่งหลัง โรงอาหารหนึ่งหลัง ห้องน้ำสองหลัง มีพื้นที่รวมทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตร รองรับคนได้ เจ็ดร้อย คน ใช้งบประมาณทั้งหมด ยี่สิบ ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีแผนก่อสร้างอาคารอื่นๆเพิ่มเติมเพื่อการใช้สอยได้แก่ อาคารสำนักงานโครงการ เรือนพยาบาล และกุฏิสงฆ์ อีกส่วนหนึ่งคือศูนย์การเรียนรู้การเกษตร ดูแลโดยบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด ตั้งอยู่ด้านหลังส่วนศูนย์ปฏิบัติธรรม สำหรับทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ และเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตัวอย่างสำหรับการดำเนินชีวิตอย่างสมถะ สันโดษ ไม่เบียดเบียนธรรมชาติและพึ่งพาตนเอง ในการจัดหาทุนเพื่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมสมเด็จพระสังฆราช อัมพระมหาเถระ ทางวัดราชบพิตรได้เตรียมรูปแบบการจัดหาทุนไว้ทั้งหมดสองช่องทางคือ หนึ่ง การรับบริจาค วัดราชบพิตรเปิดรับบริจาคผ่านบัญชีธนาคารชื่อบัญชี วัดราชบพิตรเพื่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมสมเด็จพระสังฆราช อัมพระมหาเถระ คลองเก้า จังหวัดปทุมธานีทั้งหมด สาม บัญชี การสร้างปูชนียมงคลที่ระลึกได้แก่ ชุดเหรียญพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ อัมพระมหาเถระ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทองคำ เงิน นวโลหะ สมนาคุณแก่ผู้บริจาค เก้าหมื่น บาท รูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ อัมพระมหาเถระ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก กล่องบรรจุพิมพ์พระรูปวาดของสมเด็จพระสังฆราช โดยนายสุวิทย์ต่างสมบัติทั้งหมด สี่ พระรูป จัดสร้างจำนวน หนึ่ง ล้านชุด สมนาคุณแก่ผู้บริจาค หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ชุดมงคลบพิตรประกอบด้วย พระหูยานจปรชุบทอง เหรียญพระพุทธอังคีรสชุบทอง เหรียญหลวงพ่อนาคชุบทอง เหรียญพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ อัมพระมหาเถระ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกชุบทอง พระผงพระรูป สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ อัมพระมหาเถระ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกปัดทอง เหรียญพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ชุบทอง และเข็มอักษรพระนามย่อออปที่ระลึกในพิธีวางศิลาฤกษ์สถานปฏิบัติธรรมจัดสร้างจำนวน สามพัน ชุด สมนาคุณแก่ผู้บริจาค สามพัน บาท โดยสมเด็จพระสังฆราชจะทรงอธิษฐานจิตปูชนียมงคลที่ระลึกในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ พระอุโบสถ Wat Rajabopit Sathitmahasimaram จากนั้นจะอัญเชิญปูชนียมงคลที่ระลึกเข้าพิธีพุทธาภิเษกและมังคลาภิเษกในโอกาสต่อไป ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคทุนทรัพย์โดยเสด็จพระกุศลได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาถนนเฟื่องนคร ชื่อบัญชี วัดราชบพิตรเพื่อสร้างสถานปฏิบัติธรรม เลขที่บัญชี หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง แปด เก้า